ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
มาคมฟ้า
เกิดอะไรขึ้น เออเออ
อยู่ๆก็อยากแตก มาขวางเขาทำไมก็ไม่รู้นี่
เออ ขนาดเขาให้ไปบอกแล้วนะว่า
เยี่ย
เนาะมีแบบมีโคดลับ
เออ
นางคือประมุขแห่งเยี่ยเซียสินะ
ให้ไปบอก
ท่าทางไม่ธรรมดาจริงๆ
เยเซีย
ถึงขั้นไม่แพ้องค์สังฆราชปีปีตงเลย
เออว่ะสง่าวะ
โอ้โฮ
นายหญิงเยี่ยนี่คือสองคนนี้ครับ
เออ อุ้ย
เป็นท่านจริงๆเหรอ
ข้าเองเยี่ยหัว
เอ้า
เยี่ยหัว
ทำไมท่านถึงดูโทรมขนาดนี้
เอ้า
อ้าว
คืออะไรอ่ะ
น้องสาวเหรอ?
อ๋อ อ๋อ
เออว่ะ
อ๋อ
ทำไมกอดอย่างนั้น
พอเห็นเด็กน้อยวิ่งไปอะเป็นพี่น้องกัน อาจจะคิดถึงตัวเองเปล่า?
อ๋อเออว่ะ
เออ
ไม่งั้นก็น้องแบบที่ไม่ใช่น้องแท้ๆอาจจะน้องรักอะไรเงี้ย
ใช่ที่รู้จักอะ
เออเคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันอะไรเงี้ย
เขาคือ
ลูกข้าเอง
ลูกของท่านกับนางเหรอ
อืม เออ
เออ ไม่ต้องกลัวนะ ข้าคืออาของเจ้า
นั่น
อ่า
เอ อ
อ้าว
น้องพร่อ
เนี่ยอย่างนั้นเหรอ ท่านอา เมื่อครู่ข้าผิดไปแล้ว
ต้องโทษพี่รอง ตั้งเนิ่นนานเพิ่งจะมาพบข้า
พี่รอ
ตามข้ามา
โอ้โฮ แล้วพี่ใหญ่ น้อง ยังไม่เห็นพี่ใหญ่นะ
พี่ใหญ่อยู่ไหนอ่ะ
เออ ที่คู่กับพ่ออะ
เนี่ยนี่แหละไม่รู้จักถงจักถามเขาเป็น
เออ
พี่ชายอะนะ <chuckles>
เออ เดี๋ยวก็ถืกเออ
ไม่รู้จักถามอะไรพวกลูกน้องนี่ <chuckles>
เจ้าชื่อ ถังซานเหรอ
ครับ
ท่านนี่เหมือนพี่ใหญ่เลยทั้งชีวิตไม่มีวันลืมนาง
พี่ใหญ่ สบายดีไหม
ท่านก็รู้ พี่ใหญ่น่ะมีอะไรก็เก็บไว้ในใจ
อืม
ครั้งก่อนกลับบ้านข้าบังเอิญเจอเขากำลังดูภาพพวกเราสามคนตอนเด็ก
อื
ครั้งนี้
ม
ท่านต้องกลับไปกับข้านะ
อ๋อมีบ้านอีก
กลับไปเหรอข้าไม่ใช่คนสำนักห้าวเทียนนานแล้วเยี่ยหัว ข้าผิดต่อสำนักแต่ข้าไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป
อืม
ดูว่าท่านไม่อยากเจอพี่ใหญ่
อยาก
สำนักอันดับหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ต้องเก็บซ่อนเอาไว้
อยากเอออยากเห็น
ท่านรู้ไหมเขาเจ็บปวดแค่ไหน
ตั้งแต่วินาทีที่อาอินตายใจข้าก็ได้ติดตามนางไปแล้ว
อืม อ๋อ อาอิน
เรื่องสำนัก
ถังอิน โอ้โฮชื่อ
ข้าคงช่วยเจ้าไม่ได้
เอาชื่อพ่อกับชื่อแม่มารวมกัน
ส่วนเรื่องขอโทษข้าไม่พูด พี่ใหญ่ก็เข้าใจ
แต่ท่านเป็นราชธิดานามพรหมยุทธ์ที่อายุน้อยที่สุดนะ
ท่านอา ไม่ใช่ว่าท่านพ่อไม่อยากช่วยนะครับแต่ร่างกายของท่านพ่อ
เสี่ยวซาน
เออ
พอแล้ว
พูดมากไปแล้ว ลูก
เยี่ยหัว เขาเพิ่งออกจากเมืองแห่งการสังหาร มีแค่เจ้าที่ช่วยเขาได้ อืม อีกหนึ่งปีกลับไปหาข้าที่หุบเขา
อ๋อต้องห่างกันอีกแล้วอะ
จำเอาไว้ ศัตรูที่แข็งแกร่งไม่น่ากลัว
โอ้
ที่น่ากลัวคือจิตใจที่ต่ำช้าของตัวเอง
อืม
ศัตรูที่แข็งแกร่งไม่น่ากลัว
พี่รอง
โอ้
โหดจัด
มาแค่นี้เองเหรอพ่อ
มาฝาก ฝากลูกเรียนพิเศษ
เยี่ยหัว ฝากบอกพี่ใหญ่ด้วย เสี่ยวซานคือคนที่ข้ามอบให้สำนักอีกอย่าง
โอ้โฮ
เขาคือลูกชายข้ากับอาอิน ลูกชายเพียงคนเดียว
โอ้ให้สำนักเลยว่ะ
เออ
หนูต้องมาบูรณะแล้วล่ะลูกต้องมาแบบ
รู้ไหม เขาให้เจ้าอยู่ที่นี่หนึ่งปี เพื่ออะไร
เออ
อืม
ฝึกไอสังหาร
เพื่อที่จะเตรียมขึ้นครอง
เย่เซียน
เฉดเด้
คือโรงเรียนมารยาทแห่งราชอาณาจักรเทียนตง
เรียนมารยาท
สอนมารยาทและดนตรีหลายแขนงโดยเฉพาะ
อ๋อ
ต่อไป จะต้องเรียนพวกนี้กับข้าจนกว่าข้าจะพอใจ
อืม
ท่านพ่อให้ข้าเรียนเรื่องไม่เป็นประโยชน์กับการต่อสู้เลยเหรอ
อืม
แต่ตอน
มารยาท
ไม่
นี้ข้าต้องฝึกฝนเพิ่มแข็งแกร่งให้เร็วที่สุด
แบบ
ไม่อย่างนั้น จะรับมือสำนักวิญญาณยุทธได้ยังไง
เออ
คนเรามีแต่ความแข็งแกร่งนั้นไม่พอแล้ว
อ่าต้องอ่อนโยนด้วย
เหมือนพ่อของเจ้าเขาก็แข็งแกร่งมากพอแต่ใจกลับมีบาดแผลเต็มไปหมดจะใช้ภาษาหรือศิลปะยังไง
โอ้โฮอย่างสวย
ก็บำบัดไม่ได้
จะเคลื่อนย้ายพลังอำนาจรอบด้านได้ยังไงจะปกป้องตัวเองโดยไม่พึ่งพาศักยภาพยังไง หากพ่อเจ้ามีทุกสิ่งที่ข้าถนัด โศกนาฏกรรมตอนนั้นคงไม่เกิดขึ้น หากเจ้าตัดสินใจรับหน้าที่ที่พ่อเจ้าควรแบกรับ เจ้าต้องเรียนให้มากขึ้น
เอาแทนพ่อ
แข็งแกร่งมากขึ้น
เออ อันนี้น้องยอมอยู่นะ เออ
ควร ที่แทนพ่อก็แสดงว่าต้องไปขึ้นอันนั้นนะแทนพ่อเพราะว่าแทนอะไรนะแบบ
เข้าใจแล้ว อืม พี่ใหญ่
เออแทนพี่ใหญ่อะ
อืม
พ่อมันขึ้นไม่ได้ไงพ่อก็เลยปั้นลูกไง
ท่านพ่ออยากให้ข้าเรียนสิ่งที่ท่านอาถนัดเหรอ แต่ว่า มือที่ใช้เพื่อการต่อสู้ ไปเล่นบทเพลงที่ไพเราะได้จริงๆเหรอ
เจ้าเด็กโง่
ได้
อ๋อ
อายุอย่างน้อยก็ฝ่าทางสายนรกได้แล้วข้าดูออกว่าเจ้าโดดเด่น แต่ว่า เจ้ายังควบคุมความสามารถที่เจ้ามีไม่ได้
อืม
ท่านจะบอกว่า เขตแดนเทพสังหารเหรอครับ
ใช่
ตระกูลพ่อที่เก่งทุกคนเนาะ
เออ
พี่น้อง
อยู่ไหนก็มีแต่คนรู้จักพ่อ
นี่คือเขตแดนพรสวรรค์ของข้าวงแหวนสูงศักดิ์กับพลังวิญญาณ ตอนนี้อยู่ระดับเก้า
เขตแดนพรสวรรค์
หรือว่า เป็นวิญญาณชุดแปรผัน
<laughs> เจ้าคงคิดว่าข้าเป็นศิษย์สายตรงที่ไร้ประโยชน์ของสำนักเฮ้าเทียนแต่ผู้แข็งแกร่งที่แท้จริง ต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมทุกอย่างของตัวเอง โดยเฉพาะอารมณ์ และลมปราณ
การเรียนมารยาทกับดนตรีจะควบคุมไอสังหารข้าได้เหรอครับ
ไม่นานเจ้าก็รู้เอง การเรียนที่เย่เซียน
อืมสวยจัด
อืม
สิ่งที่จำเป็น คือควบคุมพฤติกรรมตัวเองอย่างแม่นยำ
เหมือนควบคุมพวกสมาธิพวกสติอะเนาะ
ข้าเข้าใจแล้ว
อืม
เอาละเจ้ากลับไปพักผ่อนเถอะ
ฟิลแบบดนตรีบำบัดอะ
พรุ่งนี้เจ้าต้องเจอกับนักเรียนรับมือยากกลุ่มหนึ่ง
อุ๊ย
พวก
เจอ
เดี๋ยวจะ
เขาเกิดในตระกูลสูงศักดิ์ความคิดน่ารำคาญ
มีใครสูงกว่าเท่าเทียนอีกเหรอคะ
คงไม่ คงไม่เจอพี่ไต้ก่อนนะ
เออ
พี่ไต้ก็
ตระกูลสูงศักดิ์เนาะพี่ไต้ ไม่หรอกพี่ไต้ไม่น่าเป็นคนที่รับมือแบบเหมือนกับไม่ใช่อันธพาลอะอันนี้พูดเหมือนเป็นอันธพาลเลยอะ
<chuckles> อ๋อ อันนี้พวกอีกคนหนึ่ง มาจากตระกูลอื่น
เดี๋ยวก็จะมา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 เวสบประมาก่อนแน่เลยสบประมาถัง่ซานอะแล้วก็ต้องให้ถังซานโชว์อะ
ใช เออ ตลอด
ตลอด
อืม
นี่จะโดนบูลลี่ใช่ไหมเดี๋ยวเขาเป็นใครนู่นนี่นั่นซุบซิบซุบซิบแน่เลย
เออเด็กเส้นหรือเปล่า?
เออเข้ามาได้ยังไงไม่ได้สอบเข้าอะไรอย่างเงี้ยป่ะ เนี่ย
เอ๊ะนั่น
เด็กใหม่เหรอ
ฉันเห็นหน้าเด็กใหม่
ข้าพานักเรียนคนใหม่มาทางอิน
โอ้
อ๋อ
นักเรียนคนใหม่ใช่หน่วยก้านดีนะเนี่ย
ภายในหนึ่งปีต่อจากนี้เขาจะเรียนกับพวกเจ้า
ไหน
แค่สีผมก็โดดเด่นกว่าเพื่อนแล้วอะ
อืม แต่คนนี้เหมือนมีอะไรเลยอะ
อ๋อ
ชอบเปล่า
เขาตั้งใจเรียนหลักสูตรสามปีของโรงเรียนให้จบภายในปีเดียว
ตกหลุมรักเปล่า โอ้หลักสูตร
ก็จบการ
โอ้
สามปี
ศึกษาแล้วเหรอ
หลักสูตรสามปีเรียนในปีเดียว
นับแต่วันนี้ไป
โหดจัด
การฝึกในคาบพิณใหญ่จะค่อยๆเพิ่มขึ้น ก่อนจบการศึกษาก็จะเลือกนักเรียนที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มพวกเจ้า เพื่อเป็นตัวแทนฉันในพิธีจบการศึกษา
อ่า
ตัวแทนบัณฑิตต้องเป็นองค์หญิงเสียเคอน้องสาวรัชทายาทองค์ปัจจุบันมีรัศมีสูงส่งมาแต่กำเนิด
น้องสาวรัชทายาทปัจจุบัน
อืม นางก็แค่เกิดในสายเลือดสูงสักถ้าไม่ไล่ตามลำดับวงศาคณาญาติด้วยตำแหน่งลูกสาวคนโตของดยุคตำแหน่งตัวแทนต้องเป็นของข้าแน่
มีจิ้มลิ้มจัง
อืม
อืม
เฉดเข้า
เอาแล้วไม่ต้องเรียนรู้เหรอว่าต้องดีดยังไงอะก็คือดีดเลยเหรอถังซานอะ
เออ เห็นแล้วก็รู้แล้ว
ไม่ต้องเรียนตัวโน้ตก่อนแล้วว่าโน้ตโดเรมีฟาโซลาทีโดอะเป็นยังไง ต้อง
ใช้กระดูกวิญญาณก็ได้ <chuckles>
ต้องถือยังไงเอ้ยต้องดีดจุดไหน
อืม น่าจะเรียนรู้เร็วอยู่หรอก จำได้เหรอ
อย่าว่าแค่มองเนี่ยนะ
นี่ปีศาจสีม่วง <chuckles> เออ ดีดยังบอดอยู่เลยอ่ะ
เอาหัวแล้วทำไมอ่ะเขาไม่เคยดีดอ่ะ
อืม
ไม่รู้เสียงสัมผัสสักนิดเลยเหรอตระกูลไหนอบรมคนไร้ความสามารถแบบ
อ้าว
เอา
นี้เนี่ย
อีกละ
บูลลี่และ
หรือว่าเขาเป็นแค่คนธรรมดา
เออ
อะไรอ่ะอ๋อไอ
อันนั้นไง
ไอปีศาจ
ไอ้สังหาร
ใจขาดปะเนี่ย นั่น
เออ ต้องควบคุมให้ได้ ใส่พลังแรงเกินมันก็ขาด อย่างนี้ป่ะ
อืม
มาวันแรกก็ทำของพังเลยนะ
<laughs> อ่าอ่านตำรงตำรา
อ่า
เอ๊ะเห็นไหมน้องไปอ่านโน้ตมาแล้วเมื่อกี้ว่าทำยังไง ได้แล้วเหรอ
อืม
เออ อ่าอ่านหนังสือศึกษาไม่หลับไม่นอน
ใช่
เออขยันมาก หนึ่งปีผ่านไปเนาะ <laughs> เดินเรื่องเร็วเดินเรื่องเร็วหนึ่งปีผ่านไป ฮะ present เหรอ อ๋อเพื่อนอึ้งว่าเก่งเนี่ยเหรอ
อืม
อุ้ยเขาทำเวลาแบบเร็วนะ แบบให้มันผ่านไปเร็ว
เออ จะได้เจอเพื่อนแล้วตัวเนี่ยทั้งนั้น
ๆอ่านี่มารยาทในโต๊ะอาหาร
อืม
เป็นผู้ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเรียนการเป็นผู้ดี
เนื้อหาการฝึกวันนี้คือ เชิญผู้อื่นเต้นรำยังไง
นี
ในงานเต้นรำ
่
เดี๋ยวก็ ใครโดนตกอีกน้องผมสั้นปะ
คนผมสั้นแหละน้องดูหน้าตาอ่อนโยนสุดแล้วคนนั้นน่ะ
เออ ใช่ดูทรงผมแตกต่างคนอื่น
ดีมาก
อยากเรียนโรงเรียนแบบนี้บ้างจังเลยอะมารยาทแบบ การเข้าสังคมแบบ สูงส่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอ้ยอ๋อนี่คนที่เป็นตัวร้าย
เอออีกคนหนึ่งนี่หว่าเออ
นักเรียนถังอิน เป็นคนธรรมดาก็ต้องหัดเจียมฐานะตัวเอง อย่าคิดประจบคนระดับสูงดีกว่านะ
อุ้ย
อ้าว
นักเรียนถังอิน ข้าไม่อยากเป็นข่าวที่ทำให้ภาพลักษณ์ของข้าเสียหายหวังว่าเจ้าจะเข้าใจไปฝึกกับนักเรียนคนอื่นเถอะ
น้องผมสั้นอีกคนหนึ่งล่ะ
จากที่เห็น คนไม่มีฐานะสูงส่งแบบนี้ไม่มีสิทธิ์เรียนที่เยี่ยเซียนด้วยซ้ำ
อ้าว
อยากลองของอย่างเงี้ย
อยาก
แย่แล้ว ถ้าเสี่ยวซานเสียการควบคุมการสังหารอี
ควบคุมได้
อ่าควบคุมได้แหละนั่นไง
กรอบ
ฮะ
เหน่
เจ้า หัวเราะอะไร
มารยาทสอนให้ข้าควบคุมตน
ฮะ
ดนตรีทำให้ข้าสงบใจ
ไหน
ส่วนพวกเจ้าที่เรียนมานานกว่าข้าควรเป็นคนชั้นสูงที่ห้ามใจตัวเองได้
เหน่
เออเรียนมานานกว่าถังสารทำไมไม่เห็นมีความ
มากกว่าข้า
ด่า
พอดู
ยับยั้ง
ทางอ้อม
ดีๆ กลับตรงกันข้าม
อืม
เจ้า คนธรรมดาแบบเจ้าจะเข้าใจคำว่าสูงศักดิ์ได้ยังไง
แม้แต่คนธรรมดาแบบข้ายังรู้ คำว่าสูงศักดิ์มันไม่ได้สลักบนร่างเจ้า และไม่ได้ไหลเวียนในเลือดเจ้าด้วย
โอ้โห
มันคือตราที่เจ้าใช้พฤติกรรมชนะมาได้
ยังไง
วีรชนไม่เอ่ยฐานันดร เรียนด้วยกันมานานความโดดเด่นของถังอินพวกเราเห็นอยู่กับตา
เออ
เออ
ไม่ถึงหนึ่งปี
เออ
ทักษะพิษใหญ่ของถังอิน ฝึกถึงระดับถอดจิตได้แล้ว
ไหนจะท่าทาง รัศมีสง่างามโดด
ไหน
เหน่
เด่นแบบนี้ไม่เหมือนใคร
หวังว่าพวกเจ้าจะ
ฮะ
บอยแบนด์
จำไว้
ฮะ
พื้นฐานของมารยาทคือการให้เกียรติ
จริงเรียนมาตั้งนานทำไมไม่รู้อ่ะเนาะทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะ
เออ เออ
กลับไปเรียนต่อได้
ไม่ต้องเรียนหรอก
เต้นกับน้องผมสั้นนี่เออค่อยคู่กัน
นี่ เธอจะจิ้นหลายคนได้ได้นะเดี๋ยวก็หูเรียนหน้าอีกน้องเสี่ยวอู่ไปไหนเนี่ย
<laughs> ไหน ใช่ไหม เหรอตกใจ โอเคซ้อมเดี่ยวอ่ะ
โซโล่กันไปเลย นี่แอบมองเธออยู่นะจ๊ะนี่โดนตกอีกแล้วโอ้โห
<laughs> ตกอีกแล้วอ่ะ
พี่ถังเรานี่แบบ
เออ
พี่ใหญ่ ท่านมีเวลามาร่วมงานจบการศึกษาข้าหรือไม่
เอ้า น้องคนนี้
นักเรียนถังอินที่ข้าเล่าคราวก่อนกลายเป็นตัวแทนบัณฑิตแทนข้าไปแล้ว
พี่เสีย
เออ
แต่ข้าไม่โกรธเคืองเพราะความโดดเด่นของเขาต้องทำให้ท่านตกใจแน่
อืม พี่เสีย
ถัง แต่พี่อาจจะไม่รู้เพราะว่าในโรงเรียนเขาชื่อถังอินไง
ใช่ ใช่
ว่ามันอาจจะไม่รู้ว่าคือถังซาน
เจ้ามีเสน่ห์อะไรกันนะ ทำให้น้องสาวผู้เย่อหยิ่งของข้า
เออ
เทิดทูนได้ถึงเพียงนี้
ถึงว่าหน้าคล้ายกันหน้าจิ้มลิ้มเหมือนกันกับพี่นะกับพี่เสีย
เออเออเออ